มาวางแผนการลงทุนในรูปแบบของกองทุนกันบ้างนะคะ ในมุมมองของดอกเบี้ยนโยบายที่จะเปลี่ยนไปในปี 2024 นี้ค่ะ ในด้านของการบริหารจัดการของธนาคารกลางหลักๆทั่วโลกนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการวางแผนธีมการลงทุนที่น่าสนใจอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณสุกิจจรัสชัยวรรณากรรมการบริหารอาวุโส Head of Wealth Management and Retail Business จากบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุกิจค่ะ
สวัสดีครับคุณแฟนครับ
ค่ะเรามามองนะคะถึงนโยบายการเงินของประเทศเศรษฐกิจหลักๆกันดีกว่านะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณในการที่จะผ่านดอทพลอตว่าแนวโน้มของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายน่าจะมีถึง 3 ครั้งในปีนี้ ส่วน BOJ ก็ขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสวิสเองมีการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นประเทศแรกของโลกนะคะเรามองภาพในลักษณะแบบนี้ยังไงบ้างคะเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนนะคะ
ครับจริงๆวันนี้เป็นวันที่มีจังหวะดีมากเลยเมื่อวานนี้ทาง DBS Group ที่สิงคโปร์นะครับมีออกกลยุทธ์การลงทุนสำหรับไตรมาสที่2เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เลยนะครับเราใช้ชื่อธีมเนี่ยว่า broadening rally คือแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยประมาณว่าการปรับตัวขึ้นของตลาดครั้งเนี้ยนะครับมีโอกาสที่จะกระจายตัวออกไปจากเดิมที่กระจุกตัวเนี่ยอยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเรามองว่ามีโอกาสที่จะกระจายตัวไปในหุ้นกลุ่มอื่นๆในวงกว้างมากขึ้นนะครับโดยสรุปเนี่ยจะมีประเด็นทั้งหมด4เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสุดท้ายจะมีการปรับตัวลงแต่จะเป็นการปรับตัวลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับและเรามองว่าน่าจะมีสถานการณ์ที่เราเรียกว่าเป็น soft landing นะครับก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อยๆชะลอตัวลงซึ่งอันนี้จะเป็นผลบวกต่อสภาวะการลงทุนนะครับอันที่2เนี่ยที่เรามองในไตรมาสที่2เนี่ยเรามองว่าเราชอบตัวของพันธบัตรมากกว่าการฝากเงินระยะสั้นครับเพราะว่าถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ย เนี่ยผลตอบแทนของเราก็จะลงไปด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อพันธบัตรเนี่ยเราจะสามารถล็อกผลตอบแทนของเราเนี่ยได้ยาวมากกว่านะครับอันที่3ก็คือว่าการปรับตัวขึ้นของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นการกระจายตัวออกไปในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับนอกเหนือจากกลุ่มของที่เป็นเทคโนโลยีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราชอบนะครับก็คือกลุ่มของพวก
ค่ะ
healthcare ครับหรือว่ากลุ่มพวกที่เป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับเรื่องที่4ที่เรามองเนี่ยก็คือว่าจะมีแรงหนุนกับตัวของราคาทองคำนะครับซึ่งจะมาจากทั้งแรงซื้อของธนาคารกลางมาจากปัจจัยดอกเบี้ยที่เราคาดว่าจะปรับลดลงนะครับแล้วก็มองในเรื่องของทิศทาง ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาหรือว่า US ดอลลาร์เนี่ยเราคาดว่าน่าจะเห็นการอ่อนค่าลงในช่วงของปีนี้นะครับในทีนี้ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการ cross asset นะครับคือว่ามองพิจารณาในสินทรัพย์ทุกๆประเภทด้วยกันเลยเนี่ยทั้งในเรื่องของตราสารทุนตราสารหนี้สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยนะครับเราชอบการลงทุนในตราสารหนี้มากกว่าตราสารทุนนะครับคือเรามองผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริการะยะยาว10 ปีเนี่ยจริงๆมันสูงกว่าสิ่งที่เราเรียกว่า earning yield gap ซึ่งคิดจากกำไรของหุ้นในบริษัท ของ S&P 500 นะครับอันเนี้ยด้วยความที่ผลตอบแทนมันดีกว่าความผันผวนน้อยกว่านะครับน้อยกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยทำให้ favor ของเราเนี่ยมันลงไปที่ตัวของพันธบัตรมากกว่านะครับ ทีนี้ก็อยากจะทัชนิดนึงกับเรื่องของตัวของอัตราดอกเบี้ยเมื่อกี้อย่างที่คุณแพนว่า ปีนี้เรามองอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทางเฟดนะครับมองว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะปรับลงประมาณ3ครั้งนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 5.25 แล้วก็น่าจะปรับลงไปอยู่ที่ประมาณสัก 4.5% ผมว่าประเด็นที่น่าสนใจอันนี้มากๆก็คือว่าคณะกรรมการของเฟดเนี่ยมองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันนะครับน่าจะเป็นระดับที่สูงที่สุดไปแล้วในรอบของการปรับขึ้นครั้งนี้นะครับการที่ คาดหวังในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรามองว่าอัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจที่สุดนะครับ น่าจะอยู่ในรุ่นที่พันธบัตรอายุยาวประมาณ 3-5 ปีนะครับในทิศทางซึ่งเรามองว่าอัตราผลตอบแทนในช่วง 3-5 ปีเนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางที่เป็นขาลงนะครับความคาดหวังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ในกลยุทธ์การลงทุนที่เราแนะนำปัจจุบันที่เราแนะนำให้ overweight ตัวของบอนด์นะครับโดยเฉพาะในรุ่น 3-5 ปี จริงๆผมต้องเรียนผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะว่าการลงทุนในพันธบัตรระยะกลางถึงยาวเนี่ยในมุมมองของนักลงทุนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปซื้อพันธบัตรอายุ5ปีแล้วเราไปถือ5ปี
อืม ค่ะ อะฮะ
นะครับแต่ว่าเราเลือกลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในพันธบัตรที่มีอายุ 3-5 ปีเนี่ยซึ่งราคาเนี่ยมันจะมีการปรับขึ้นปรับลงได้ทีนี้ถ้าเรามองทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการปรับทิศทางลงถูกต้องตามที่เรามองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ราคามันจะมีการปรับขึ้นเราก็สามารถที่จะขายทำกำไรออกมาได้เช่นเดียวกัน
อืมค่ะก็คือไม่ได้หวังในเรื่องของผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยแต่หวังในเรื่องของ
ครับ
Capital Gain ที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อกองทุนว่าอย่างนั้นถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
นอกเหนือจากนี้แล้วมีกองทุนอื่นๆที่น่าสนใจไหมคะเหลือเวลาอีกสักประมาณ30วินาทีค่ะ
ตอนนี้เรามีตัวสำหรับที่ลงทุนพันธบัตรนะครับมีตัว2 ตัวที่เราชอบนะครับอันนึงเนี่ยคือเป็นของ
ค่ะ
UOB นะครับชื่อ UGIS นะครับแล้วก็อีกกองทุนหนึ่งเนี่ยเป็นของกรุงศรีชื่อ KFS INCFX-A นะครับสองคนนี้จริงๆลงทุนในกองทุนของ PIMCO Income ทั้งคู่นะครับแต่ว่า UGIS เนี่ยไม่ได้ป้องกันUGIS จะป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับในขณะที่ KFS INCFX เนี่ย ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงอันนี้ก็จะมีในเรื่องของถ้าเงินบาทอ่อนค่าเราก็จะได้ตัวของ FX gain เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะในมุมมองของทองคำล่ะคะเราขอมุมมองสั้นๆสักนิดนึงค่ะเรามองยังไงบ้างคะเพราะว่าวันนี้ทำ all time high ในตลาดทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ จริงๆราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างไวนะครับ
ค่ะ
เราให้ราคา target price เนี่ยในระยะเวลา 12 เดือนเนี่ยที่ราคาประมาณ 2,250 เหรียญนะครับต่อออนซ์ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
2,233 แล้วเนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ย แนวต้านนะครับจริงๆอยู่แถวๆประมาณสัก 2,280 ผมคิดว่าคงต้องระมัดระวังการขายทำกำไรสักนิดนึงครับแต่ถ้าเกิดมีการปรับตัวลงมาเราก็ยังมองเป็นการลงทุนที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณสุกิจคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายเล็กน้อยนะคะทางด้านของ DBS Vickers ประเทศไทยพรุ่งนี้เขามีงานสัมมนาด้วยนะคะ 8 นาฬิกาจนถึงเที่ยงนะคะที่ Victor Club ชั้น 8 ตึกสาทรสแควร์นะคะใครสนใจหุ้นไทยหุ้นเทศก็สามารถไปร่วมสัมมนากันได้ก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้แล้วค่ะ